งานง้อต้องมา
เพียวคะดิฉันอยากง้อคุณ
ผมมีวิธีอยู่ครับ
บอกไม่งอนแต่
เป็นไร
สบายดี
เริ่มปฏิบัติการง้อนายยูกันเลย อะไรที่นายยูชอบครีมไลท์จัดให้มาดูกันสิว่าครีมไลท์จะงัดวิธีไหนมาใช้ แล้วนายยูจะยอมใจอ่อนไหมไปดูกันเลยค่ะ
ดีกันนะคะ
ใจจังเลยนะคะตัวนี้นะคะก็คือสินค้าใหม่ที่เพิ่งมาในวันนี้เลยค่ะ มุ่งสู่1 ล้าน sub กัน สวัสดีค่ะ และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องครีมไลท์ค่ะ ทุกคนคะ คือว่ายูงอน อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมเราอะทำคลิปเดทใช่ไหมคะ
เยอะเลย
ทำไมถึงทำกับฉันได้ แล้วจู่ๆปรากฏว่าพอถ่ายจบคลิปปุ๊บเขาก็จะแบบว่าถามคำตอบคำเข้าสู่โหมดงอน แล้วก็แบบว่าคุยอะไรด้วยก็ไม่คุยทุกคน วันนี้เราเลยจะมาปฏิบัติการง้อยูกันค่ะ ยูอยู่นี่
เสียงอะไรแว่วแว่ว
เขางอนหรือเขากวน อุ๊ยขอโทษค่ะยู
หืม
เป็นไร
เปล่าสบายดี
เห็นไหมทุกคนเขางอนเรานะคะ คือปกติอยู่จะไม่ใช่แบบนี้นะ แต่แบบว่าถ้าสมมติครีมเรียกก็จะอะไรเหรออะไรเงี้ย อันนี้แบบ อย่างเงี้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปปรึกษาท่านเพียวเป็นเพื่อนสนิทอยู่ไงเขาก็คงแบบว่ารู้ว่าเพื่อนแบบว่าจะใจอ่อนกับเรื่องไหนบ้างเราต้องทำยังไงง้อยังไงบ้างนะคะไป คุณเพียวคะดิฉันอยากง้อคุณยู
ผมมีวิธีอยู่ครับ เดี๋ยวคุณทำตามผม ยูเป็นคนที่ชอบผู้หญิงเรียบร้อย เพราะฉะนั้นพี่ครีมควรใส่เสื้อผ้าที่ดูมิดชิด ใส่ให้หนาขึ้นอีกครับ นั่นแหละครับ หนาขึ้นอีก หนาอีกครับ ยังไม่พอครับ หนาอีกครับ หนาอีกก็ได้นะครับ เพราะยูชอบ ไม่ต้องใส่กระโปรงสั้นนะครับ เอายาวๆครับ นั่นคือสิ่งที่ยูชอบที่สุดนะครับ ผู้หญิงที่แต่งตัวดูมิดชิดและเรียบร้อยนะครับ
วหนึ่งเรียกวสองโลโลโลหนึ่งคนเสื้อเขียวโลโล
และสิ่งที่ยูชอบที่สุดนะครับ นั่นก็คือน้ำแอปเปิลครับ ต้องกินน้ำแอปเปิลคั้นสดๆเท่านั้นครับ แล้วก็ต้อง 100% เลยนะ เพราะไอ้พวกเนี้ยมันเรื่องมากครับ
ยูกินน้ำแอปเปิ้ลไหมเขาถามเร็ว
อ๋อ คุณจะฆ่าผมเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
ใส่ไซยาไนด์ปะเนี่ย
<laughs> อะไรเร็ว <laughs> กินไหม อร่อยไหมคะ อะไร
เจ็บคอเลย
เป็นไร
ความงอนติดคอ
หายไหมจะหายยัง
<coughs> สงสัยยังติดอยู่มันยังอยู่เลยความงอน
นู่นน่ะ คุณเห็นไหม
อ้ายปวดคอจังเนาะ
ทำไมคุณไม่รีบไปนวดเขาล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณจะไปทั้งชุดแบบนี้เหรอ ยูอ่ะมันชอบสาวอนิเมะ คุณควรใส่เสื้อผ้าที่มันดูเป็นสาวหน่อย
เมื่อยเหรอ เมื่อยตรงไหนไหมคะ
นั่นแหละครับนวดเข้าไปอีกครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
โอ้นี่ทุบแล้วปวดยันเท้าเลย
เห็นไหมเขาเริ่มยิ้มแล้วครับ
โอ้ยคุณ ผมปวดกว่าเดิมละคุณจับเท้าแล้วมาจับหน้าผม เอา
โอ้ เหนื่อยไม่เห็นได้ผลเลยเพียว
ไม่ได้ผลเหรอครับ ก็ตั้งแต่ที่ผมรู้จักกันมา26 ปีเนี่ยผมก็เคยเห็นมันเป็นกับพี่คนแรกนั่นแหละ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันจะได้ผลหรือเปล่า
อ้าวนี่คุณแกล้งฉันเหรอ
ก็มันเป็นครั้งแรกผมจะรู้ได้ไง ผมก็หาในเน็ตมาให้พี่ดูแล้วไงแต่สิ่งที่ผมรู้อย่างเดียวเนี่ยก็คือยูชอบของหวานครับ
ของหวานเหรอ
ใช่ครับ
โอเคพี่มีวิธีแล้วขอบคุณมากค่ะท่านเพียวนั่งอยู่เฉยๆ
เอ้า
ถึงแล้วนะคะนี่ค่ะสยามเซ็นเตอร์นั่นเองนะคะซึ่งร้านที่ครีมจะมาเนี่ยก็คือร้านเจเน่คุกกี้ค่ะร้านนี้เราคิดแล้วนะว่าจะเป็นร้านที่เราจะซื้อคุกกี้เพื่อไปง้อยูนะคะครีมแอบถามกับน้องเอิงมาแล้วแหละซึ่งน้องเอิงเนี่ยมาถ่ายคลิปแฟนเงี้ยเร็ว
เป็นแฟนเป็นแฟน
ฮะ แฝดอะไรล่ะแฝดแฟนแฟนแฟน
เป็นแฟน
ป่ะเราไปข้างในกันดีกว่าเขาบอกว่าร้านอยู่ชั้น2นะคะเป็นร้านสีเหลืองๆใหญ่ๆเลยเห็นแน่นอน ตึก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  ถึงแล้วนะคะตอนนี้นี่คือเห็นชัดมากเพราะว่าร้านอยู่ชั้น2นะคะแล้วก็จะเป็นสีเหลืองตั้งอยู่ตรงนี้เลยตรงกลางเลยนะคะเรเน่คุกกี้นั่นเองค่ะไปดูเมนูกันดีกว่านี่ทุกคนเขาก็จะมีหลายเมนูให้เลือกมากเลยนะคะมีถั่วรวมด้วย triple chocolate chip ด้วยเฮ้ยทุกคนมีรส M&M ด้วยแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยไม่แพงนะคะ6ชิ้นมันอยู่ที่199 บาทค่ะ12ชิ้นนะคะ369 บาทก็ตกชิ้นละประมาณ30 บาทเท่านั้นทุกคนเห็นปะแต่ว่าชิ้นเนี่ยใหญ่มากปะแบบใหญ่ประมาณเนี้ย ประมาณนี้เลย
นี่
<laughs> ทุกคนว่ายูจะชอบอะไรอ่ะเอาแอลมอนด์ค่ะเพราะว่าคิมชอบนะคะแล้วก็เอา triple chocolate chip เพราะคิมก็ชอบเหมือนกันถั่วรวมด้วยคิมก็ชอบ double chocolate chip คิมก็ชอบเขาบอกว่าถ้าเราไม่รู้ว่าอีกคนชอบกินคุกกี้อะไรเราต้องสั่งคุกกี้ที่เราชอบ อุ้ยมีน้ำด้วยทุกคนเอาโกโก้เย็นค่ะแมคคิอาโต้ค่ะเอาคุกกี้กระทะร้อนด้วยนะคะได้ค่ะ หลังจากที่เรานะคะสั่งคุกกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่กำลังเตรียมให้อยู่นะนี่อันนี้อันดับแรกเลยนะคะคุกกี้กระทะร้อนค่ะโอ้โหทุกคนน่าทานมากตรงนี้เนี่ยจะเป็นคุกกี้ของเขานะซึ่งเราเลือกได้หมดเลยจากตรงนี้ว่าจะเอาคุกกี้ไหนมาทำเป็นกระทะร้อนอยากกินอะไรก็ชี้เลยนะคะแต่คิมเลือกเป็นอันนี้มาทุกคนแป๊บเดียวเองมันจะละลายแล้วแป๊บนึงชิมก่อนชิมไอติมก่อน อุ้ยไอติมอร่อยมากคุกกี้ของเขาเป็นแบบว่ามีลูกเกดด้วยนะเฮ้ยอร่อยกินน้ำก่อน โอ้โหชื่นใจแต่ว่าปรากฏว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ทุกคนพี่เขาก็บอกว่ามันมีโปรวันจันทร์วันจอยนะคะเราสามารถสั่งเมนูไหนก็ได้ที่เป็นน้ำนะคะแล้วเขาเนี่ยก็จะแถมคุกกี้ไปเลยอย่างเช่นครีมสั่งมา2แก้วใช่ไหมก็จะได้ซอฟคุกกี้2ชิ้นเลยน่าทานมากกินคู่กันแบบอร่อยมากกินคุกกี้ปุ๊บแล้วก็กินน้ำดื่มเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมาสั่งกันได้นะนี่ร้านเขาจะสีเหลืองเลยตั้งอยู่ใจกลางเมืองนั่นก็คือสยามเซ็นเตอร์นั่นเองชั้น2นะจ๊ะ
ว้าว ว้าว
เขาทำเสร็จแล้วเหรออุ้ยแต่เรากินให้เสร็จก่อนดีกว่า
เรามีภารกิจต้องไปง้อนะบอส
ไม่เป็นไร
โอเค
ให้ท้องอิ่มก่อนง้อตอนไหนก็ได้
อ๋อ
เติมพลังก่อน
อ๋อเติมพลังก่อน
เดี๋ยวพี่เอาไปซื้อดอกบัวด้วย
ดอกบัวทำอะไรครับ
ยูชอบดอกบัวเราทำเป็นพานพุ่มไปถวายอย่างนี้ได้ไหม
ถวายเลยเหรอ
ท่านคะ
อันนี้พูดจริงหรือพูดเล่นอะ
พูดจริง
ดอกบัว
จริง อุ้ย
นี่ได้แล้วนะคะ
ได้แล้วทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะนี่ได้แล้วเรียบร้อยต่อไปปะมาเดี๋ยวเรามาจัดพานนะคะไปขอขมาท่านยูกัน นี่พานทองดอกบัว หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ายูชอบดอกบัวนะคะใช่ยูชอบดอกบัว
แล้วถ้ารอบหน้า FC ส่งดอกบัวมาให้อ่ะพี่
<laughs> ไหว้พระต่อเลยค่ะ แล้วก็เคยถามนะว่าเขาชอบดอกบัวแบบไหนเขาบอกว่าเขาชอบดอกบัวที่อย่างเงี้ยอ๋อตุ้ม
ดอกชอบดอกบัว
ๆแบบว่าสวยๆอ่ะเราก็จะเอาอันที่มันดำๆออกจะไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> ทำไมมันเหลือแค่นี้
ดังดอก
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ดึงดอกไม้บาน มาต่อไปนี่หลังจากที่เรานะคะทำการจัดพานของเราเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเป็นคุกกี้นะคะเกนนี่คุกกี้นั่นเองนะคะแต่ครีมเนี่ยเลือกรสที่ยูชอบทั้งนั้นเลยนะ อย่างรสนี้ครีมก็ชอบแอลมอนด์ <laughs> แต่เราต้องแบบว่ามีที่รองก่อน เอานี้รอง นี่โอ้โห เลิศเกิน
เฮ้ยโอเค
แล้วก็ทำแบบนี้
อัน
ยู ดีกันเนาะ
อืม
แบบนี้นะเป็นไง
โอเค
ต้องเล่นใหญ่พี่ทีม
ยังไง
คุกเข่าไปเลย
มี พรมแดงปะปูพรมแดงแล้วคุกเข่าไปหาเลย ทุกคนคือตอนนี้นะคะ อยู่เขากำลังเตะบอลกับเพื่อนอยู่ เราจะไปตอนนี้เลยเหรอ
แดงจังแบบตั้งตัวไม่ทัน
เฮ้ยเราแอบกินทุกคนก็รู้สิ อร่อยอยู่นะ แล้วคุกกี้ของเขานะคะ คือแป้งเนี่ยจะหวานน้อยนะ แต่ว่าเขาจะเน้นความหวานจากวัตถุดิบค่ะ แล้วก็วัตถุดิบจากต่างประเทศด้วยคุณภาพดีมากเลยนี่กินได้ จริงๆ คือถ้ายูเห็นคุกกี้ยูน่าจะใจอ่อนแล้วนะ เพราะว่าของเราเนี่ยคุณภาพดีมาก เกเน่คุกกี้นะคะทุกคน ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เล่นดูให้หน่อย กันนะคะ ขอโทษนะคะ ได้ไหมให้อภัยเถอะนี่ดอกบัวที่ชอบใช่ไหม แล้วก็คุกกี้แสนอร่อย
เขาดูไม่สำนึกเลยเพื่อน
ฟอส
ยูไม่เคยใจแข็ง
ยูกลับมาอยู่แก๊งผู้ชายดีกว่าเพื่อน
นี่ฟอสมาช่วยสิทุกคนมา
แก๊งเราไม่มีคนอ่อนแอนี่โดดยางทั้งวัน
ดอกไม้ที่คุณชอบแบบ
ไปอยู่แก๊งโดดยาง
ตูมๆ
จูม
อ่ะคุกกี้อร่อยเนาะ ชิม อร่อยเลยใช่ไหม
ก็ดี
ดีกันนะครั้งก่อนมันเป็นคอนเทนต์ไงคุณก็ช่วยคิดไม่ใช่หรอ
แต่ผมไม่ได้ลงสนามไง
อ๋อคุณอยากลงสนาม
<laughs> เอา
ไม่ได้เหม็นคุกกี้นะ
ดียังอะไรอะข้างหลัง
เหม็นปะ
อีกคำหนึ่งชื่นใจ อร่อยแล้วไหม
อร่อยแหละ
อันนี้คือดียัง
ดีนะครับ
อุ้ยเอาคือไปหนัก
เอา
คือ มีคนถามว่าทำไมคุณถึงชอบดอกบัว
คนอื่นจะได้รู้ครับว่าผมไม่ได้อยู่ใต้ตม
โอ้ คุณเป็นเหล่าไหน
ผมเหล่าพ้นน้ำ
โอ้ ใช่ถ้าเป็นเหล่าพ้นน้ำก็คือต้องหายงอนไวๆแบบนี้ดีแล้ว
ครับผมเริ่มเห็นสายตารหัสแดงแล้วไง
อะไร
ไม่มีอะไรครับ
เย้ทุกคนเย้แล้ว เย้ เห็นไหมฟอสดีใจแล้ว
ครับ
นี่เพื่อนๆมากินแล้วคุกกี้อร่อยนี่
โอ้ ผมขออันนี้
เอาไปเลย
ผมมองนานแล้ว
อันนี้ก็คือเกเน่คุกกี้นะคะใครสนใจทุกวันจันทร์เนี่ยเขามีโปรด้วยนะก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อกาแฟ1แก้วใช่ไหมก็แถมฟรีไปเลยค่ะคุกกี้1ชิ้นซึ่งเป็น soft cookie ถ้าสมมติว่าเราซื้อกาแฟ2แก้วก็จะแถม soft cookie 2ชิ้นนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะ อะไร
อร่อยครับ
นอกจากนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราซื้อกาแฟกับคุกกี้1ชิ้นนะคะราคา99บาทแต่ว่าถ้าซื้อกาแฟกับคุกกี้2ชิ้นจะราคา119บาทนั่นเองค่ะร้านนะคะก็จะตั้งอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น2นั่นเองนะคะแล้วก็เป็นร้านสีเหลืองๆเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 10 โมงถึง 4 ทุ่ม
ว้าว
สนใจไปไหม เอาละค่ะคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คิมด้วยนะคะคลิปหน้าคิมจะทำอะไรต้องติดตามกันและทุกอย่างที่คิมทำมารีวิวคิมไลค์ค่ะ
งมงม
บ๊ายบายเอา